ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตสินค้าเก่าญี่ปุ่นชุดนี้จะเป็นรถชุดตู้แอร์ทั้งหมดอยู่ สี่ห้า คันนะครับ ก็จะมี แรงม้าอยู่ที่ สามสิบสาม แรงม้านะครับ ยี่สิบห้า ก็มี ยี่สิบห้า เอส ก็มี สามสิบสาม ก็มีนะครับคือ สามสิบสาม แรงสองคัน ยี่สิบห้า แรงสองคันนะครับ ลักษณะก็คือ เป็นตู้แอร์มาจากญี่ปุ่นนะครับปรับเป็นแอร์ร้อนก็ได้แอร์หนาวก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ รถสต็อกนะครับ เผื่อคุณลูกค้าต้องการรถสวยๆเดิมๆส่งได้ครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ที่ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า ชุดองค์ชุดแอร์ได้ครบหมดนะครับ ส่งฟรีสองร้อยกิโลนะครับรถสต็อกครับคันละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับคันละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับย้ำนะครับคันละ สองแสนห้าหมื่น บาทมีอยู่สี่คันนะครับเลือกได้เลยครับจะเอาสามสิบสามแรงหรือยี่สิบห้าแรงก็ได้นะครับ <coughs> การรับประกันยังเหมือนเดิมนะครับดูตู้ครับของเมืองนอกเขาจะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้ครับข้างหลังจะมนนะครับ คันละ สองแสนห้าหมื่น บาทส่งฟรีสองร้อยกิโลนะครับมีอยู่สี่คันรถสต็อกนะครับอยากได้สามสิบสามแรงก็ได้ยี่สิบห้าแรงก็ได้นะครับ นี่ครับร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับยังมีสินค้าเยอะนะครับผมนำเข้าจากญี่ปุ่นเองนะครับ ตกลงกับลูกค้าเองพูดคุยเองครับรับประกันเองครับโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับ